คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ศูนย์สื่อของการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งมีการจัดแสดงคบเพลิงของการแข่งขันตั้งแต่ครั้งแรกจนมาถึงครั้งนี้ที่จัดที่หางโจวเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูว่าคบเพลิงในแต่ละประเทศแต่ละจัดการแข่งขันเนี่ยเป็นรูปแบบยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มต้นอันแรกกันก่อนครับ นี่ครับที่นิวเดลีอินเดีย ซึ่งคบเพลิงเนี่ยมีความขลังมากพอสมควรเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือในโลโก้เนี่ยเขียนไว้ชัดเลยว่า เอเชียนเกมครั้งแรก แล้วก็มีโลโก้ของการแข่งขันชัดเจน อันที่สองนะครับที่มะนิลา ฟิลิปปินส์ หนึ่งเก้าห้าสี่ อันนี้ก็ค่อนข้างจะมีความเรียบง่ายมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่ผมให้สังเกตนะครับก็คือโลโก้ของการแข่งขันช่วงแรกๆเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลย ก็คือจะมีเรื่องของสัญลักษณ์ที่เขียนว่าเอเชียนเกมครั้งที่เท่าไหร่อยู่ในตัวโลโก้ แล้วก็สัญลักษณ์อยู่ตรงกลางพร้อมกับคำที่เขียนว่า Ever Onward อันนี้ในปี หนึ่งเก้าหกสอง เนี่ยก็ยังคงโลโก้ไว้เดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็แน่นอนครับในคบเพลิงนี่ก็จะมีการปั๊มตาสัญลักษณ์ของการแข่งขันไว้อย่างชัดเจน มาที่นี่ครับนี่เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน ก็คือที่กรุงเทพปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ครับคบเพลิงของกรุงเทพที่ครั้งแรกเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมมีความเรียบง่ายครับ แต่สิ่งหนึ่งครับที่น่าสนใจมากนะครับก็คือ ปีต่อมาครั้งต่อมาอีก สี่ ปีต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยกรุงเทพได้เป็นเจ้าภาพต่อเนื่องครั้งที่สอง เนื่องจากสงครามเกาหลีส่งผลให้เกิดความไม่มั่นใจในความมั่นคงความปลอดภัยของการแข่งขันนะครับทำให้กรุงเทพในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ารับเป็นหน้าที่เป็นเจ้าภาพต่อให้อิหร่านนะครับเตหร่านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มีการออกแบบที่ใหม่ขึ้นทำให้คบเพลิงของการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างจะมีความโมเดิร์นขึ้นไปอีกครับ ทีนี้ไปต่อนะครับไม่นานก็กลับมาที่กรุงเทพอีกครั้งครับแบงคอกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ในเรื่องของคบเพลิงนะครับก็มีลักษณะที่ค่อนข้างจะทันสมัยขึ้นไปอีกนะครับมีการนำสีทองซึ่งเท่าที่ผมสังเกตมาเนี้ยจะเป็นสีทองอันแรกเลยที่มาอยู่ในคบเพลิงของการแข่งขันครับ เดลีนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง คบเพลิงก็ยังอยู่ในความเรียบง่ายยังไม่มีลูกเล่นอะไรมากเท่าไหร่จนกระทั่งไปที่ครั้งต่อไปครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จริงๆแล้วครั้งนี้ ควรจะเป็นเกาหลีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การออกแบบคบเพลิงก็มีมีความใส่ลวดลายแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าภาพมากขึ้นครับ ไปต่อนะครับนี่ก็เป็นเอเชียนเกมครั้งแรกที่จีนนะครับก็คือที่ปักกิ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คบเพลิงก็จัดเต็มเลยครับอย่างที่เห็นก็คือมีลวดลายมังกรมีลวดลายและสัญลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าภาพจากการแข่งขันในปีนั้นเลยฮิโรชิมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ น่าจะน่าจะมีเอกลักษณ์ในการออกแบบที่สุดเลยเพราะเป็นลักษณะคล้ายๆคล้ายๆกับดาบนะครับ กลับมาที่การแข่งขันครั้งล่าสุดของเอเชียนเกมที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนแทบจะมีประสบการณ์และมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับครั้งนี้ค่อนข้างเยอะ อันนี้นะครับก็มาที่บูซานปี สองพันสอง อันนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นโมเดิร์นเลยครับเริ่มมีการใช้สีเงินเข้ามาเกือบของเกือบทั้งคบเพลิงเลยมาที่โดฮาครับปี สองพันหก ถ้าใครได้ดูฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าเรื่องของการออกแบบเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายๆกันเลยสีเรียบง่ายครับสีแดงเลือดหมูกับสีขาวเหมือนสัญลักษณ์ประจำชาติเลยครับ มาต่อที่กวางโจวนะครับปี สองพันสิบ อันนี้ก็มีนักข่าวกีฬาไทยหลายคนเหมือนกันครับที่ทันไปไปทำข่าวการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเหมือนกันครับ มาที่อินชอนครับ ปี สองพันสิบสี่ เอเชียนเกมครั้งนี้เนี่ยก็เริ่มมีความ modern ในคบเพลิงมากอย่างชัดเจนนะครับก่อนหน้านี้มีการใส่สีแดงอันนี้ก็มีการใส่สีน้ำเงิน ที่จาการ์ตาปาเลบัง สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซีย อันนี้ก็เป็นเอเชียนเกมที่จัดขึ้นในอาเซียนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นในอาเซียนครับ จนมาถึงครั้งนี้ครับครั้งที่ สิบเก้า ที่หังโจวมีการออกแบบที่ตั้งชื่อให้ว่า Eternal Flame ก็คือเพลิงเปลวเพลิงที่เป็นที่นิรันดร์การออกแบบก็แน่นอนครับ modern แล้วก็สีของการแข่งขันที่เป็นสีชมพูม่วงแล้วก็สีเงินที่อยู่ร่วมกันเลยครับ และนั่นก็เป็นบรรยากาศของการจัดแสดงนะครับคบเพลิงของการแข่งขันทั้งหมดเลยของการแข่งขันเอเชียนเกมที่ผ่านมาทั้งหมด สิบเก้า ครั้ง แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นการส่งต่อไปครั้งต่อไปนะครับที่นาโกย่าในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะเป็นการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ ยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ